สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนเด้อมื้อนี้พามากินเส้นห้วยซัวจ้า เส้นห้วยซัวคืออีหยังยายแก้วจักเขาทำมาจากมันสำปะหลังจ้ะพี่น้องมันสำปะหลังหรือมันอีหยังบ่รู้คือเหมือนเป็นมันนะพี่น้อง อืมอืมอืม แล้วก็มาปิ้งไก่คือเก่าพี่น้องเนี่ย เนี่ยปิ้งไก่คือเก่าข่อยก็ไอ้ไอ้อันนี้ข่อยเอียงเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นเอียงเอียงเด้อจ้า ปิ้งไก่ปิ้งไก่คือเดิมคือเดิมคือเก่าจ้ะพี่น้องเนี่ย ไก่ข่อยอกไก่ข่อย หัวข่อยเด้อเบิ่งทานข่อยเนี่ย <laughs> ปิ้งเตาถ่านแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย เนี่ย แซ่บๆจ้าเนี่ย บรรยากาศข่อยคือนู่นน่ะ กระติบเข่าข่อยนี่อีบลุงอีบลังอีบลังเป็นเก่งเนี่ย ก็มากระเส้นห้วยซัว ให้เบิ่งหน้าบ้านหน้าเบิ่นไปนู่นน่ะนู่นน่ะ เป้ยบ่ถูกหวยจักเที่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งมันจะหล่นมาใส่หัวข่อยมื้อใดมื้อหนึ่งนั่นแหละ ข่อยว่านะ เบิ่งแน่น่ะเออมันพังเบิดแล้วน้ำมันไหลลงมาผุพังจ้ะ พี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันจ้ะข่อยก็จับตะแคงไปตะแคงมาแล้วก็นั่นนี่น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยจิ้มแจ่วจิ้มแจ่วพริกผง จิ้มแจ่วพริกผงจ้ะพี่น้อง จิ้มแจ่วพริกป่น มาข่อยก็แวบไปแวบมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มาย่างไก่นำกันเลยจ้ะพี่น้องเอ๋ย ปิ้งไก่เตาถ่านนะพี่น้องมันแซ่บๆเอ้ยเนี่ยเนาะ มันจังแซ่บปิ้งไปเนี่ย เจ้าเห็นบ่เนี่ย บ่หลายนาทีจ้ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอัน ผู้เจ้าเห็นอันนี้โดนผู้เจ้าขี้เบื่อข่อย ใส่น้ำปลา เอาน้ำปลาใส่น้ำเหลืออกนึงเก็บปิ้งต่ออยู่แต่ว่าอันนั้นสุกก่อน อันนี้มันมันหนาอันนี้อกมันหนาอยู่เนี่ย ต้องใช้เวลาปิ้ง ข่อยว่าจะเอามาผ่าอยู่ ผ่าออกให้มัน มันต้องหนามากพี่น้อง มันหนาเด้พี่น้องนะ ก่อนจะสุกก่อนจะได้กินเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยว่ะ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้ะ ข่อยเคยสิถ่ายจั่งใดให้เจ้าเห็นบ่ ถ่ายอย่างนี้แหละ ถ่ายแบบนี้แหละเนาะ กล้องมันก็จะจะส่ายไปส่ายมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แจ่ว เลอะเป็นป้าป้อนหลานเลยแล้วก็เส้นห้วยซัว มันเป็นจั่งใดยายแก้วเฮ็ดมาจากมันสำปะหลัง ข่อยว่าเส้นโอ้ยมันอืดหมดแล้วกว่าจะค่อยได้ได้กินว่ะเส้นขาดเบิดแล้วห่ามึงเอ้ย ก่อนจะได้กินเนาะป๊าดเส้นขาดเบิดแล้วโอ้ยมันสิ ตอนแรกเห็นเพิ่นกินเส้นยาวยาวลุดๆๆๆๆๆยายแก้วมาเฮ็ดเองดูเบิ่งไปเบิ่งข่อยแหน่ ข่อยต้มนานไปบุข่อยว่าข่อยต้มนานไป ต้มนานไป ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ยั่วๆเลยจ้ะ กำลังเหลืองๆเลยกำลังเหลือง แต่ว่าต้องมันผ่าก่อนมาข่อยว่ามันสิสุกยากอยู่แต่ คันผ่าปุ๊บมันก็จะ แข็งเด้พี่น้องมันบ่นุ่มฉีกออกมาบ่จะเป็นบ่มันจะบ่เป็นเส้น คันย่างแบบนี้นะมันสุกขึ้นมามันก็จะเป็นเส้นเดี๋ยวก็จะเอานี่เข้าไปย่างต่ออีก อืม ไปก่อนเด้อพี่น้องป้องปายสุขสุขคนเด้อนี่เด้อ เป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้าเข้ามาก็ได้ เป็นกำลังใจให้แน่ ไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายฮักทุกคนทุกคนเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขอโพยเด้อพี่น้องเด้ออย่าถือสาหาความผู้เฒ่าเด้อจ้า